ส่องความน่ารักของลิซ่ากับเจ้าแฮงค์สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของบ้าน blackpink เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทย ที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ กับยอดติดตามอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ 43.3 ล้านคนแล้ว ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่งถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีว่าในกลุ่มแฟนคลับของทั้ง 4 สาว ในตอนนี้นั้นมีสัตว์เลี้ยงสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมาอยู่ด้วยอีกหนึ่งตัว นั่นคือเจ้าแฮงค์สุนัขที่สาวโรเซ่นั้นรับมาดูแลเป็นสุนัขบุญธรรม ล่าสุดใน IG Story ของลิซ่าได้โพสต์ภาพขณะที่เธอนั้นกำลังอุ้มเจ้าแฮงค์อยู่ แต่เจ้าหมาน้อยกลับเมินเฉยใส่ซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักเลยล่ะค่ะ